จับคอเราจะดึง
เอามือคอยแตะหางมันไว้มันอยู่อยู่ เอานะ
จับหางไปแล้วอ่ะ
นะ ล็อกคอแล้ว
จับเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคจับหัวมันได้แล้ว จับหัวมันได้แล้ว ติดว่ะ
ไม่ดึงเลย
ฮะ
จับหางได้แล้ว
เออ มันได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่แต่ว่ามันเจ็บว่ะ ติดหลังมันนิดเดียว เออ
มันไม่ได้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมือ แกคว้าหัวไว้
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
เออคว้าหัวไว้ แล้วเหล็กอะ
ออกมาดึงรูดไปเลย จับเด้งเลย เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบอกว่า เอาไว้ลูก
ดูแล้ว
ไม่ออกมาแล้ว เนี่ย
มันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกดลง ลงนั้น เชือกอยู่หน้ารถเอามาป่ะ เชือกแดงอ่ะ
เชือกมีอะไรนะ มา
ไม่ได้ มันเป็นใหญ่เลย
ไม่มี ข้าว
ป้า
ช้าเท่าไหร่พี่ค่ะ
เอานิ้วไปเลย
นี่ไงป้า เออนี่แหละ
มันปั่นมันนะเดี๋ยวนะ
มาช่วยมึงก็ช่วย แล้วใส่กระสอบเหรอครับ
ครับว่าเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวคุณรัฐาจะยังไงครับเอาใส่กระสอบหรือว่า
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องใส่
อ๋อครับ
เดี๋ยวมัดแขนมัดขา
อืม
แต่มันต้องปิดตามัน
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะไม่ดิ้น
อ๋อต้องมีเทคนิคว่าต้องปิดตา
เดี๋ยวเอาผ้าไปเลยนะคะ
ได้เลยเอาไปเลยตามสบาย จะได้มีอุปกรณ์
เอารถมานี่ดีกว่ามั้ง
ครับ
นะ นี่เป็นตัวเงินตัวทองนะคะ เข้าบ้านประชาชนบ้านเลขที่
หกหมู่หนึ่ง
หกหมู่หนึ่งค่ะนี่ก็เป็นตัวเงินตัวทองนะคะ เข้าบ้านประชาชนบ้านเลขที่
หกหมู่หนึ่งรีจัจ้า
อ่างวดนี้เลขอะไรคะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งโอเค
มันออกจริงด้วยนะ มากครับ มืดค่ำก็ยังมาให้แล้วเริ่มเร็วด้วยครับไม่ช้า
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ รีบตัดเลย อ่าวันนี้ได้อุ้มเงินอุ้มทองนะคะงวดนี้นะคะหกหนึ่งนะคะ ลองดูลองเสี่ยงดูใกล้แล้วใกล้ใกล้วันหวยออก
น่าจะโชค
เราเด้งขึ้น เอาละ ออกมา ออกมาลูก ไม่ออกมา นะ
หน้ารถเอามาป่ะ แดง
รู้แหละ ขึ้นใหญ่เลย
ฉีกขาไปเลยฉีกขา
นี่ไงป้า
มันตัดค่ะ